อ่าก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกคนนะวันนี้หลวงพี่จะมาเล่าเฮ้มาเล่าถ้ามาเล่านะนะประวัตินะเรื่องราวเกี่ยวกับไงแซนโดนตาอันดับแรกเลยเราต้องรู้ความหมายว่าไงแซนโดนตานี่แปลว่าอะไรไงแปลว่าวันนะไงแซนก็แปลว่าการเซ่นสรวงบูชานะการโอการเซ่นสรวงนะแล้วก็ก็โดนตาก็แปลว่าพวกตายายนี่แหละนะไงแซนโดนตาก็เรียกรวมๆแล้วก็วันเซ่นสรวงบูชาปู่ย่าตายายบรรพบุรุษที่ท่านได้ล่วงลับไปแล้วนั่นแหละเป็นญาติพี่น้องของเรานี่แหละนะ นะนี่แหละนะประวัติความเป็นมาก็จะจัดขึ้นในทุกๆนะสิบสี่ค่ำเดือนสิบนะหรือว่านะทางภาคอื่นเขาก็อาจจะมีวันศาสตร์เดือนสิบอะไรอย่างนั้นนะเช่นภาคใต้มั้งโอ้ภาคใต้ภาคใต้นะโยมนะก็อยู่ทางภาคใต้ทางโอ้ภาคใต้นะโอ้หลวงพี่พูดไม่ค่อยชัดเจนเลยนะนั่นแหละก็จะได้จัดพิธีต่างๆนั่นแหละแต่แล้วแต่ภูมิภาคเนาะนะ นะทางภาคอีสานเขมรอ๋อเขาเรียกว่าอีสานตอนเหนือไม่เอ้ยเขามีหมอลามโอเมนหมอลามอีสานใต้กิเมียนกันตรึมนะก็อีสานใต้นะเชื้อสายเขมรนะคนไทยที่มีเชื้อสายเขมรนะนะก็จะมีความเชื่อว่าปู่ย่าตายายที่ท่านได้ล่วงลับไปแล้วจะกลับมานะจะกลับมาเฮ้ยนะสู่เยี่ยมญาติพี่น้องอะไรอย่างนี้นะนะก็คนที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงหรือว่าอยู่ที่ไหนตามกรุงเทพตามเมืองหลวงต่างๆนะที่ไปทำงานที่อื่นนะก็จะกลับมารวมตัวกันนะที่บ้านแล้วก็จะจัดสำรับนะจัดมีเหล้ามีของกินของใช้นะต่างๆเยอะแยะมากมายนะทั้งหมูเห็ดเป็ดไก่ก็แล้วแต่ตามฐานะตามสมควรนะ นั่นแหละก็จะจัดไว้ต้อนรับนะ นะพอพอถึงนะเวลาเขาก็จะให้พวกญาติผู้ใหญ่เนี่ยแหละก็มาแล้วก็กล่าวบอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้บอกว่านี่หมูนะนี่อะไรนะมาเตรียมการต้อนรับก็เรียกตาย่อยเฮาตาย่อยมาโฮบโมปซานะคนเจ้าบ้านไอ้จัดกระจือบ้านจัดระบะตุกอ้อยโฮบตุกอ้อยซีตุกอ้อย นาอ้อยอิ่มน้ำสำราญบ้านตุขอเอาอ้อยเปียนะใส่เสื้อผ้าไว้ให้ให้ให้นุ่งให้ห่มนั่นแหละนะก็มีทางผ้าถุงผ้าสินผ้าไหมแล้วแต่ทานแล้วแต่ครอบครัวเนาะบางครั้งก็บางคนก็จัดใหญ่บางคนก็จัดน้อยแล้วแต่มีแล้วแต่ นะตามฐานะตามความสมควร <coughs> นี่หอยโยมเนอะก็ประวัตินะแล้วพอแต่ประมาณเกือบรุ่งเช้านะนะก็จะนำ เอ่อไอ้ของที่เซ่นไหว้นี่แหละนะบางคนก็นำไปวัดนะบางคนก็จะจัดใส่เหมือนกระทงนะพูดง่ายๆก็กระทงนั่นแหละแต่ว่าเขาทำเป็นเรือนะทำเป็นจากกาบกล้วยนะจากจากเรือกาบกล้วยนะ <coughs> แล้วก็ใส่ข้าวแล้วก็ใส่ข้าวใส่อาหารใส่อะไรแล้วก็สรอยสราสรอยไอเบียร์สรอยตึกสรอยอุ้ยอ้อยจูนตาย้อยนะเขาเรียกว่าการส่งตายายกลับนะไปยังภูมิลำเนาเดิมของตนนะที่ได้มาจากไหนก็ไปทางนั้นนะอะไรอย่างนี้นะหน่อยก็เอากรวดน้ำอุทิศไปให้นะบอกว่านี่เนอะมาส่งแล้วนะให้ตายายได้เดินดำเนินเดินทางกลับบ้านกลับเมืองนะตามที่เคย อันนี้เป็นความเชื่อนะโยมเนอะ นะบางคนก็จะนำไปวัดนะเพื่อที่จะให้พวกผีเร่ร่อนนะที่ไม่มีศาลไม่มีอะไรอย่างนี้ไม่มีญาติพี่น้องนะไปทางไหนก็กลับไปบ้านก็พี่น้องทะเลาะเบาะแว้งกันไม่ ไม่ยอมทำมาหากินอะไรก็วันๆก็กินแต่เหล้าด่าแต่กันไปวันๆนะพอแต่เขาไปแล้วเขาก็เกิดความเอื่อมระอาอายละอายแก่ใจเจ็บปวดหัวใจโยมทีนี้ก็ไม่ไม่รู้จะไปทางไหนเนาะก็อาจจะเดินไปวัดอะไรบ้างอย่างนี้นะก็ที่พึ่งสุดท้ายนะตายไปแล้วก็ยังจะต้องมีที่พึ่งอีกโยมเนอะนะนี่แหละนะส่วนบ้านไหนที่จัดไว้ต้อนรับท่านก็ให้ให้ศีลให้พรเรานะให้ทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองนะไม่ว่าจะทำงานการอะไรก็ไม่ติดขัดนะมีเงินมีทองใช้นะส่วนบ้านไหนที่ทะเลาะเบาะแว้งกันไม่เคยได้จัดไม่เคยอะไรท่านก็อาจจะทำให้นะไม่ว่าจะทำอย่างไรมันก็ไม่เจริญรุ่งเรืองโยมอันนี้ก็เป็นความเชื่อของไอ้ทางทางอันนี้เนอะนะก็อยู่ที่วิแต่มีพิจารณญาณในการรับชมเนอะนะนั่นแหละนะนะแล้วก็เอาไปวัดบ้างเอาไปอะไรนี่แหละความเป็นมาโยมนะอาตมาก็เล่าได้จำได้เพียงเท่านี้นะก็สมัยแต่ก่อนอาตมาก็เคยทำเนาะหน่อยนะนั่นแหละก็ส่งตายายกลับก็ถือว่าเป็นอันเสร็จพิธีนะวันศาสตร์เดือนสิบ สิบสี่ค่ำเดือนโฮกิทาวันขึ้นสิบ สิบสี่ค่ำเดือนสิบเนาะหนูหอยนะเจริญพรเนอะนะความรู้อาจจะได้เล็กๆน้อยๆแต่ก็ฝากไว้เป็นความรู้ข้อคิดนิดนึงเด้อเจ้านะยี goodbye เฮ้ยโยมเฮ้ย good afternoon teacher see you again next time นะ